คุณเลิศก็ไม่มา ไหนคนนี้รู้จักวัดนี้ยังไง อ๋อ
ปิยะมันเต ปิยะมันเตว้าวสีสวยมาก นี่พี่โต
<laughs> มีอะไร จะกลับวันนี้เหรอ อยู่กี่วัน3 วันเหรอ เนี่ยมันอะไรเงินเหรอ เนี่ยเงินเข้าสู่เซฟ ฮอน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  <laughs> ไปภาวนาฮะ เมื่อพระก็รับเงิน นะในมือมันก็ต้องเอาไปทิ้งในป่า อ๋อโอเค มาอีกก็ได้นะ แล้วคนนี้ทำงานอะไรเป็นชาวนาหรือเป็นอะไร ค้าขายเหรอ
การไฟฟ้าครับ
นะคนนี้
เกษียณ
เกษียณแล้วเหรอ อ้าวก็ปวดเป็นที่เลย มีกุฏิเยอะๆนะฮะ อยู่ที่นี่ฮะ ของเรามีชีวิตเพื่ออะไรฮะ เพื่อกินเพื่อนอนเพื่อเล่นเพื่อคุยกันเหรอ ฮะเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนว่าอะไรฮะ มีชีวิตมนุษยชาติเพื่อหาทางออกฮะ จากวัฏสงสารฮะเคยได้ยินไหม เคย เข้าหูนี้ออกหูโน้น เนี่ยโอ้ อย่างเป็นชาวพุทธนะนี่เห็นไหมฝรั่งก็ต้องมาไปหาศาสนาพุทธนะมาเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวคนไทยก็ฮะไม่เคยสนใจเท่าไหร่นะฮะไม่ได้ทำบุญนะแล้วก็ตากบาตรนะทำบุญบ้างนะแต่เรื่องอื่นก็ไม่สนใจนะ แต่ฝรั่งก็มีทุกข์มากนะฮะ ต้องหาทางออกนะ ก็ที่โน่นก็ไม่มีศาสนาฮะ มีแต่ศาสนาคริสต์นะที่บอกว่าเชื่อพระเจ้าพระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เชื่อนะ เนี่ยหลวงพ่อก็ไม่เชื่อนะ ทุกอย่างอยู่ในใจฮะนะสุดท้ายก็ต้องไปหาศาสนาพุทธนะแต่ศาสนาพุทธที่อยู่ในเมืองฝรั่งก็ไม่สมบูรณ์ ฮะ และมีประเทศเดียวนะในโลกนี้มันที่ศาสนาพุทธก็สมบูรณ์ที่สุดนะเป็นเมืองไทย ฮะ เนี่ยทุกคนนะมันเกษียณแล้วนะมันรู้จักมานะเมืองไทยก็มีพระอรหันต์กี่องค์ในไปในร้อยปีฮะร้อยกว่าองค์นะ ประเทศไหนที่มี บ่มีฮะ นี่ มีแต่หนึ่งองค์สององค์อาจจะสามองค์นะ ส่วนมากก็เป็นศรีลังกาเมียนมาก็กัมพูชาและลาวนะฮะที่มีพระอรหันต์นะอันนี้ก็ไม่มีเพราะว่าศาสนาก็ ไม่สมบูรณ์นะและพระพุทธเจ้าก็สอนว่าเมื่อศาสนาก็สมบูรณ์ก็มีโสดาบันมีสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์นะเนี่ย แล้วเวลาดูเมืองไทยก็สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวนี้คนนี้ก็เสียณแล้วนะอ่ะก็ภาวนาอันเดียวฮะใช้ชีวิตเป็นประโยชน์เพราะว่าชาติหน้าไม่รู้นะมันจะเกิดที่ไหนฮะ อาจารย์มันหลวงพ่อนะเกิดในเมืองฝรั่งนะฮะ ไม่ได้เห็นได้เงินเงินก็เป็นพระเจ้านะเงินก็เป็นศาสนาฮะเนี่ย มันเสียได้นะเสียชาติเกิดนะ ต้องใช้ชีวิตก็เป็นประโยชน์นะทุกวันทุกวันนะช่วงแรกก็รักษาศีลห้า รู้จักศีลห้าไหม เคยได้ยินอันเดียว สิ่งที่หนึ่งอย่าทำลายใครสิ่งที่สองอย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเรานะมันต้องขออนุญาตก่อนนะชาวบ้านบางคนก็เข้าที่วัดเลยเข้าที่สวนเลยเก็บผลไม้นี่ไม่ได้ขออนุญาตก็ผิดศีลนะ อันที่สามกาเมสุมิจฉาจาระก็ผัวก็มีเมียเดียวเมียก็มีผัวเดียวฮะมุสาเคยได้ยินไหมอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงอย่าพูดนะ ต้มตุนคนอื่นนะเนี่ย มันว่าคนอื่นก็ง่ายนะฮะแต่ว่าตัวเองก็ไม่ชอบนะฮะ เห็นไหมคนนี้ก็ไม่ดีคนโน้นก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีเห็นไหมคนนี้ก็ทำนี่ผิดนะคนโน้นก็ทำผิดแล้วตัวเองดีไหมฮะฮะเคยถามตัวเองไหมฮะ คนอื่นก็ว่าเราก็เหมือนกันฮะใช่ไหมฮะเนี่ย สิ่งที่สี่สิ่งที่ห้าก็อย่ากินเหล้าอย่าเอายาเสพติดฮะ ฮะ เบียร์ก็เป็นเหล้าไวน์ก็เป็นเหล้าฮะเนี่ยอย่าคิดว่า เหล้าก็เป็นเหล้าเขานะ ไวน์ก็เบียร์ก็เป็นเหล้าเหมือนกันนะทำให้เราเมาฮะยาเสพติดทำให้เราเมาก็ไม่มีสติเมื่อไม่มีสติก็ผิดศีลอีกนะ เมื่อรักษาศีลห้าได้นะก็มีอนุญาตก็เข้าประเทศนะ เข้าประเทศมนุษยชาติเข้าใจไหมเมื่อ รักษาได้ศีลสี่นะ ก็จะไปที่ไหน ลองไม่ได้ลองอันเดียว เดียวขึ้นเดียวลองเดียวขึ้นเดียวลองเดียวขึ้นเดียวลองฮะบางวันก็รักษาศีลห้าบางวันก็ไม่รักษาฮะเดี๋ยวจะลองก่อนนะแล้วจะขึ้นทีหลังนะนะ ก็ขึ้นก่อนแล้วลองทีหลังนะ บางคนก็เป็นคนดีนะทำบุญมีน้ำใจก็ทำบุญเยอะๆนะ มันจะขึ้นสวรรค์เมื่อ เสวยบุญหมดแล้วเราไปที่ไหนจะลงนรกนะเพราะว่าของเราก็มี24ชั่วโมงใช่ไหมฮะ ทุกนาทีก็ทำไม่ทำบาปก็ทำบุญฮะ แย่ไหมฮะ ต้องระมัดระวังเรื่องมนุษยชาติระมัดระวังนะมนุษยชาติที่สังกรรมเยอะที่สุดนะ ส่วนมากก็ที่ภูมิอื่นก็ไม่ได้เสวยนะ ก็ใช้ชดใช้กรรมนะ ใช่ไหมเมื่อเกิดเป็นเปรตเป็นผีก็ชดใช้กรรมเมื่อตกนรกก็ชดใช้กรรมนะฮะ มีแต่สัตว์ที่รัจฉานและมนุษยชาติที่ทำกรรมหนักนะ แต่มนุษยชาติทำกรรมหนักที่สุดนะฮะไม่ว่าก็นะชีวิต มีโอกาสเยอะๆนะที่ทำบุญได้นะที่ทำบาปได้นะต้องระมัดระวังนะฮะมีสติฮะมีสติสตังนะ นะดูนะ ใครรักษาศีลห้าก็ทำบุญทำทานนะ และสุดท้ายภาวนาทุกวันทุกวันนะคนที่เกษียณแล้วก็บวชเป็นพระก็บวชเป็นชีเลยฮะ ชาตินี้ก็มันไม่มีแต่รอความตายนะฮะ เนี่ยฮะ มันก็หลวงพ่อก็รอความตายเหมือนกันนะฮะเนี่ยมันไม่มีแรงแล้วนะฮะ อายุเท่าไหร่ประมาณ60กว่านะฮะใช่ไหม เนี่ยหลวงพ่อก็60กว่าฮะมันแรงก็มัน ไม่เต็มที่แล้วนะฮะเดี๋ยวปวดนี่เดี๋ยวปวดโน่นนะ กำลังร่างกายของเราก็สลมสลายนะ เข้าใจไหมฮะ โอเคแค่นี้ก็วันนี้ก็พอนะฮะ วันหน้าที่เอาวันหน้าที่มาก็เอาอีกนะ รับพร ยะถาวาริวหาภราภริปเรนติสาการังเอวเมวะอิโททินังเพทนังอุปกปติอิจิทังปฏิทังทุมหังคิปเมวสมิจโตสเบภเรนตุสังกปาชันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสบิติโยวิวัชชันตุสาปโรโกวินาศตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลัง ราคันตุสาปเทวทาสาปาพุทธานุภาเวนัสดาสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวทาสาปธรรมานุภาเวนัสดาสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวทาสาปสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต ไหนเดี๋ยวนี้กินข้าวข้างล่างนะ ไม่ต้องรีบไปไหน มาที่นี่ฟังเทศก็อยู่ข้าวนะ
ยายแกอยากได้ไอ้ลูกว่าจะขอลูกว่าหลวงพ่อนะคะ
ได้อยู่
ค่ะ <laughs> ยายแกว่าจะลูกหลานไม่เคยเห็นอยากเอาไปให้ลูกหลานดู
ได้อยู่ก็มีเยอะๆนะ
อันนี้มีเยอะเพราะว่าชุดเด็กยังอยู่ตอนเช้า
เนี่ยในเรื่องก็เชิญเข้ามานะให้ไปข้างหลังนะกินข้าวนะ
จะตู้บริจาคอยู่
So take care, Emily. Yeah, don't give up. There is only one way forward. Huh? But the kilesas, oh. Huh? They constantly <clears throat> tell us, it's not working, it's not working, this is not good, that is not good, yeah. Huh? And we believe it. We always believe it. I mean, in German we have a saying, if somebody, yeah, lies to you one time, yeah, you don't believe him anymore. But the kilesas lie to us, I mean, since time unknown, yeah, huh? And we still believe it, yeah. I mean, huh? <clears throat> They tell us, this is good, this is good, if you do this, you will be happy, or you will have this, or you will have that, yeah. And then we do this and nothing. And then, what happened, yeah? And then they try to, I said, you didn't do this right, you didn't do that right, you should have done it like that. So we can never really grab hold of them unless we, you know, unless we investigate what they tell us, yeah? So don't give up, yeah? I mean, just forward, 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 yeah? And if it doesn't work out, I mean, the moment it really gets a little bit more difficult, that's the time where you learn the most, yeah? You don't learn when you sit in samadhi and are completely, there are no thoughts, you just happy, you relax, yeah? You don't learn a thing, yeah? We only learn from difficulties and we learn from making errors. So there's nothing wrong with making errors, yeah? There's nothing wrong with going the wrong way unless we don't notice it, huh?
ไป ไปพุ่ม ไหนปุ๊บปั๊บ ไหนคุณนายมา ช่วยนะ